สวัสดีครับวันนี้เราก็มาอยู่กับช่อง WatLove กันอีกแล้วนะครับ วันนี้เรามาดูแม็คโครสามคันนี้นะครับกำลังเขาก็กำลังจะทำงานกันนะครับนี่ นะครับ โอ้กำลังจะขุดบ่อกันนะครับ ช่วยกันขุดบ่อแล้วครับ โอ้อย่างนี้เลยนะครับนี่เห็นไหมครับ โอ้ คันแรกคันแรกก็จะเป็นแคท สามหกศูนย์นะครับอันนี้เป็นแคทสามหกศูนย์นะครับ อ่าคันนู้นก็จะเป็นแคท เจ็ดแปดเก้านะครับ แล้วคันนู้นเป็นคันเขียวจะเป็นวอลโว่นะครับ อ่า คันเขียวจะเป็นวอลโว่ นะครับนี่เจ้าเหลืองนี้ก็ตักใหญ่เลยนะครับ นี่ ตักก่อนนะครับคันนู้นอีกสองคันกำลังตักอยู่นะครับเดี๋ยวเราก็ เล่นได้คันเดียวนะครับอ่าอันนี้เราก็ตามนี้ไปก่อนเลยครับ ขุดบ่อนะครับนี่กำลังจะขุดบ่อ ทำสระน้ำนะครับ เราโดนจ้างมาแล้วครับ โอ้ ขุดหน้าดินก่อนเลยครับ อืม ปึ๊บปึ๊บนะครับเราขุดหน้าดินอยู่นะครับ ตอนนี้ โอ้เหมือนเราเจออะไร ลึกๆเลยนะครับ ปึ๊บตรงนี้ ขุดไปเลยครับขุดไปเรื่อยๆครับตรงนี้ นะครับเดี๋ยวขุดนะครับ เดี๋ยวก็จะเริ่มขุดคันนู้นต่อใช้คันนู้นต่อนะครับ ว่าสามคันน่าจะเสร็จเร็วครับ อืม วันนี้ก็จะประมาณนี้ไปก่อนเลยนะครับสำหรับคลิปนี้